ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับผม ตานาย ห้วยราชมื้อนี้บ่ได้ไปหาอยู่หากินครับ อ่า มานำหาเซียนป่าครับ มานำหาเซียนหาป่าผม
เอา อายุไปยังวะคือดินคือตัวใหญ่แต่ว่าส่วนมากตัวบ่ใหญ่เด้ ไปยังไปดูบ่ โอ้ปลาคอใหญ่ครับผม ปลาคอใหญ่ นี่เอาอีกแล้วครับผมทอแขนนี่
ได้ปนใหญ่ที่นี่ก็ตะเค
บักกิโลครับผมเมื่อคืนก็จะได้ก็จะแท่งกับตัวกิโลครับผม
ปลามัน
ไปเอ้ย
ปลาอะไร
จัดไปครับผม
เห็นตั้งแต่หัวค่ำยังไม่อยู่ให้เขามาแข่งตอนดึกเว้ย
ไม่ยัง
เพิ่นบ่ไปหากินโดนแล้วครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่นำหาเลยครับเดี๋ยวอีพาไปนี่ พ่อร้านครับผม ร้านเพิ่นนะครับ เนี่ยมาได้แท้มาอันเปิดไอ้ร้านอาหารครับผม เมื่อเอาพี่น้อง นี่ มาเปิดร้านอาหารนี่เองถึงบ่ไปหาปูหาปลาครับ มาโอ้ มื้อนี้ มือนี้มือแรกหรือว่ามือใดนี่โอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่สวัสดีเจ้าภาพเพื่อนครับผม เฮ็ดหยังนี่มือนี้เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังนี่
ฮะ อ๋อจะพอดีวันอังคารจะเปิดร้าน แต่วันนี้ก็เลี้ยง
อ่ะ
พี่น้องก่อน
หมอ ครับผมพี่น้องครับ นี่คือร้านของเพื่อนครับผม
ไงก็
บ่ไปหาปูหาปลาแล้วล่ามือ
ล่ามือ
ครับ
ไงก็ช่วยช่วยให้แชร์ให้หน่อยว่า
ครับผม
รับจัดโต๊ะจีนด้วยโต๊ะไทยจีนน้ำหมด
อ๋อ ขายแนวใดแบบใด
อาหารตามสั่ง
หาตามสั่งนี่ หาขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะกันทำ
โต๊ะโต๊ะจีนก็ทำ
ทำ ครับผมนี่โต๊ะจีนกับเฮ็ดเพื่อนว่านี่ครับเจ้าของร้าน มาพอตู่ว่าบ่เห็นกันโดนแล้วครับ
<laughs>
เพราะว่าเพิ่นหยุดไป
หยุด
ไหวโดนแล้วครับผมหยุดหาอยู่หากิน
หยุดเป็น
ครับ
<laughs> เจอกันนานเนี่ย
ครับผม มื้อนี้คือเรื่องขนมจีน
วันนี้เลี้ยงขนมจีนเพราะว่ามันอ่ามันจะได้ยืดยาวไงเส้นมันยาวแล้วก็ถือ
อ๋ อ อ้าว
ถือถือแบบจีนไง
เฮ็ด อ๋อ
ถือแบบคนจีน
เออเดี๋ยวผมจะได้เฮ็ดตามครับผม
<laughs> อ่าดี
อาทิตย์เดี๋ยวครับผมกลับมาใหม่ครับ
ครับเชิญครับ
ครับผม นี่คือทีมงานหาปลาครับนี่จำนากันได้ดีนะครับนี่ทีมงานดับแนวครับ นี่ มาให้กำลังใจครับผมสิเพิ่นเพิ่นจะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิขาดอ่าทีมงานเพิ่นไปอีกคนนึงครับ นี่ทีมงานเพิ่นขาดไปคนนึงแล้วนี่ ต้องหาตัวเสริมครับ อ่า
มาครับไปเป็นใน
ไปกินไปกินก็ไม่บอกเนาะจะได้
นาหนูครับนาหนู
หาหนู
ครับผม เราบ่วงครับ
เราเราไปบ่วงอยู่ไหนบ่เราเราบ่วง
พูดแล้วครับ
เราแล้วแล้ว
สองร้อยกว่า
เราแล้วหรอบ่
ครับผม
แล้วแล้วเรียบร้อย
ฮะ
ใส่ใส่เรียบร้อยบ่ใส่บ่วงใส่ยังแล้วบ่
บอเราเราเลยครับ
ฮะเออ
อันที่ลอยลมไม่ไฟมาเป็นลำสองลำอ่ะ แสดงว่า
สามล
บ้านเบิดบ้านนี่สิบ่เบิดเป็นกอคุณบ่
ไม่ไม่เอานะมา
มึงจะเสี้ยนหนู นี่ครับผมพี่น้อง อ่าร้านเพิ่นกะสิซ้ำนี่นะครับหนึ่งสองสามสี่โต๊ะซ้ำนี่นะครับรองรับอ่าลูกค้าในหมู่บ้านเนาะใกล้เคียงครับผมแน่นบ่
ครับ
ขย่ำมีการมีงานรับจัดโต๊ะจีน
โต๊ะจีนไปร้อยก็รับ
อ่า โอ้รับไว้นี่
ไว้
มีลูกน้องก็เจียหาลูกน้อง
น้องมีเยอะ
บ่ทีมงาน
ทีมงานนี่แหละทีมงานหาหนูนี่แหละ
แนวแนวเท่านี่นะ เดี๋ยวทีมงานนะ
อย่าไป
นี่บอกว่าโต๊ะจีนไว้บอกว่ามีหันเอาหนูอ้อมหนูแกงหนูเด้อ
เอาหนู มีหมดนั่นเป็นโต๊ะลาว
อ๋อหมอมีแกงออม
มันมีโต๊ะลาวโต๊ะไทยโต๊ะจีนมี
ครับผมพี่น้องว่ากันไปครับแล้วแต่ลูกค้าต้องการ
แค่แต่ว่าลูกค้าจะสั่ง ครับ
จัดไปครับ เอาครับผมพี่น้อง
นนนนนนเป็นนนเป็นอ่าเจ๊เจ๊
ฮะ อันนี้บอกนี่บอกเจ
โน่นนนเสื้อขาวน่ะ
ครับผมสวัสดีครับอันนี้คือแฟนเนาะแฟนครับ
เป็น
แฟนก็คือ
มาเหสี
ผู้จัดการแหละครับ
มาเหสี
ครับนี่คือผู้จัดการครับผู้จัดการของตาชะลอครับผมเอ่อต่อไปเนี่ยไปใช้บ่ได้เงินครับอยู่นี่เบิด นี่ตาชะลองงงเงกบ่ได้หรอก ไป โอ้ยหลานเพิ่นครับผม
เข้าไปดู
อ่านี่เตรียมพร้อมแล้วครับผมเตรียมพร้อมที่จะ ต้อนรับ อ่าลูกค้าแล้วครับผมนี่
พอได้ไหมพอต้อนรับได้ไหม
เออ อันนี้เอาไว้เด็กหน่อยมาง่อยขึ้นสั่งอาหารบ่
ใช่ อันนี้เอาวางไงเอาวางเอาวางหม้อ
มัง บ่ ว่ามาไว้ง่อยขึ้นสั่งอาหารครับผมก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวอีหยังมีเบิดนี่
ไม่วางหม้อ
แม่นบ่ ผัดไทยผัดไทยก็ได้บ่นี่ตา
หมดทุกอย่าง
โอ้อาหาร
ผัดไทยผัดไทยสุกี้ ขายหมด
ขายหมดทุกอย่างเลย
ตามสั่ง
โอ
อาจจะเป็นนี่เดี๋ยวให้
้ ไหนครับผม ตำรวจครับ ไหน
อันนี้รายการอาหาร
อ่านี่นี่มีรายการอาหารครับ ต่อไปผมก็สิบ่ได้พ่อคันจากพ่อตาผมก็สิมาบ้านเอ่ออีหยังก่อนสำโรงบ่
บ้านสำโรง
ครับผมต่อไปนะสิไปอยู่น้ำทงน้ำทาบ่เห็นเลยนะครับบ้านนี้ เออถ้าผมอยากเห็นเพิ่นหรือว่าผมต้องมาพี่ผู้ใดอยากเห็นเพิ่นก็ต้องมาพี่ครับมาร้านเพิ่นมาอุดหนุน โอ้มีหลายอย่างหลายแนวอยู่ครับนี่ เออ
นี่
อุดหนุนได้ครับผมอยู่บ้านอ่าอยู่นี่ ทะลุงเล็ก บ่
บ้านสำโรงตำบลถลุงเหล็ก
อำเภอ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองครับผมพี่น้อง เบอร์โทรกะ เบอร์โทรกะ
เบอร์โทรก็ศูนย์หกสาม ศูนย์หกสามห้าหนึ่งสามสามสี่เจ็ดสอง
ครับผมเอาละพี่น้องตามนี้เด้อ อ่านี่ร้านเพื่อนก็อยู่นี่แหละครับ อยู่ซอยอยู่บ้าน
บ้านสำโรงรัก
อ่าสมรงเพื่อนตามเพื่อนไหว้นะครับผมเดี๋ยวจะ จบคลิปครับผมเพิ่นฝากทุกอย่างทุกแนวแล้ว ผมมาพ่อแล้วครับ หาพ่อแล้วโอ้ยบ่ไปหาป่าไปได้แท้เฮ็ดร้านครับคือเปิดร้านอาหาร เออ แล้วก็เลี้ยงทีมงานดับแนวพร้อมครับผม
มันเปิดมา มันเปิดมาทีแล้วตอนนั้นก็แต่เปิดนี่ไง
อ๋อ เปิดไปที่หนึ่งแล้วครับผม
อันนี้เราก็
จัดไป
ยังทำอยู่
ว้า ไปน้ำทงน้ำทาก็บ่ได้ถามหาแก้วจังสี่อยู่นี่ ยังนำรถเนี่ย
อ่ะ
มีหยังกับไส้นั่นรถเนี่ย
นี่
มาอยู่บ้านทำทายากน้ำแก้วด้วยครับ
อันนี้
มาน้ำทมทาสัน จังไรก็จะได้ครับผม
ที่จัดเที่ยวที่แล้ว
อ๋อนี่โอ้ยโต๊ะจีน
นี่โต๊ะเราหน้าโต๊ะ
โอ้ฮะ
ตัดเนี่ยโต๊ะที่เราจัด
อ๋อเพิ่นเคยทำเพิ่นเคยเฮ็ดจัดโต๊ะจีนมาแล้วครับนี่ครับผม อ่าเอาละครับผม ต่อไปผู้ใดมีงานมีการมีงานบวชงานแต่งงานอีหยังก็ตามเป็นมงคลครับผมอยากได้
ราคากันเอง
โต๊ะจีนอยากได้หยังราคาคุยกันเองครับผม ตามเบอร์โทร ที่อยู่ป้ายร้าน อ่าหรือเบอร์โทรบอกออกไปได้นี่ก็ได้ศูนย์หยังเออเดี๋ยวผมตายให้ก็ได้ครับบัตรจบครับผมอ่า
ที่ไปร้านครับ
ติดตามครับผมพี่น้อง เรียบร้อยครับนำพอแล้ว ต่อไปก็จะกินนมจีนของเพื่อนครับผมเพื่อนเชิญมากินนมจีนครับ นี่ร้านเพื่อนครับ ตามที่บอกไปเนี่ยแหละครับ ผม อ่าเดี๋ยว ผมก็จะได้มาสนับสนุนอุดหนุนเพื่อนอยู่ครับ ผมมีการมีงานบ่มีก็สิมาครับ คือนอนยามไหนผมมายามนั้นครับ ผม เนี่ย ให้เบิ่งป้ายครับศูนย์หกสาม ห้าหนึ่งสามสามสี่เจ็ดสองครับผม เพราะว่ากล้องหนามจะตีลังกาครับผมพี่น้อง ติดตามครับผม พ่อตูไปแล้วเดี๋ยวจะไปขอตูไปกินนมจีนเพื่อนครับผมติดตาม ตอนนี้หัวราดคือเราครับผม สวัสดีครับ